วิธีระบายสีภาพวาดให้เป็นทูโทนน่ารักน่ารักแบบนี้ ใครอยากรู้วิธีทำดูคลิปนี้ให้จบนะ พร้อมแล้วตามครูทิพย์มาเลยจ้า ให้เราเข้าไปที่แอป CapCut ค่ะ กดบวกโปรเจกต์ใหม่ เลือกรูปของเราหนึ่งรูป ปรับอัตราส่วนไปที่ เก้าต่อสิบหก ทุกครั้งเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วติ๊กถูกเลยค่ะ แตะไปที่รูปของเรานะคะ ขยายรูปของเราไปที่เวลา เจ็ด วินาทีค่ะ กลับมาที่ด้านหน้าโปรเจกต์ค่ะ กดไปที่สไตล์ครูทิพย์เลือกเป็นสไตล์มังงะ ทุกคนสามารถเลือกตามความชอบของเราได้เลยนะคะ ติ๊กถูกเลยค่ะ กลับมาที่ด้านหน้าโปรเจกต์ค่ะ เราจะทำการลบพื้นหลังนะคะ โดยไปที่คำสั่ง Cut Out เข้าไปที่ลบพื้นหลัง รอประมวลผลสักครู่นะคะ แล้วแตะเครื่องหมายถูกเลยจ้า แตะย้อนกลับไปค่ะ จนเจอคำสั่งคัดลอกค่ะ แตะไปที่ก้อนแรกของเรานะคะ เลือกไปที่คำสั่งภาพซ้อนค่ะ รูปของเราจะมาซ้อนอยู่ด้านล่างแบบนี้นะ แตะย้อนกลับไปอีกสองครั้งค่ะ จนเจอคำสั่ง Canvas เลือกไปที่สีค่ะ ครูทิพย์เลือกเป็นสีขาวตรงนี้นะคะ
เลือกไปที่สีขาว
เสร็จแล้วติ๊กถูกเลยค่ะ แตะย้อนกลับไปค่ะ
กดกลับไป
เข้าไปที่ Effect เลือกไปที่ Effect Video มองหาคำสั่ง Comic ค่ะ แล้วเลือกไปที่ภาพร่างขาวดำตัวนี้นะ ติ๊กถูกเลยจ้า
เลย
ลากวิดีโอของเราไปให้สุดคลิปนะคะ แล้วแตะกลับไปอีกสองครั้งค่ะ แตะไปที่ภาพซ้อนของเรานะคะ
ตรงนี้นะ
แตะ keyframe ตรงนี้เลยนะ
แค่หนึ่งเมตร
แล้วเลือกไปที่คำสั่ง mark ค่ะ กดไปที่ mark แบ่งฉาก จะได้เส้นสีเหลืองตรงนี้นะคะ ลากความฟุ้งลงมาด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ แล้วเลื่อนเส้นสีเหลืองขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะคะ แตะเครื่องหมายถูกเลยค่ะ เลื่อนคลิปไปที่ ห้า วินาทีค่ะ ตรงนี้นะเส้นแบ่งฉากของเรา แล้วแตะ keyframe หนึ่งครั้งค่ะ กดไปที่ mark แล้วเลื่อนเลื่อนเส้นสีเหลืองของเรานะคะ ลงมาด้านล่างจนสุดคลิปแบบนี้เลยค่ะ
แบบนี้
แล้วแตะเครื่องหมายถูกเลยค่ะ แตะย้อนกลับไปอีกสองครั้ง
ไป
แล้วมองหาคำสั่งสติกเกอร์ค่ะ เราจะเข้าไปที่ตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ไปเลือกกรอบนิตยสารเลยค่ะ ตามความชอบของเราเลยนะครูทิพย์เลือกเป็นตัวนี้ค่ะ ขยายให้เต็มจอเลยค่ะ แล้วลากสติกเกอร์ของเรานะคะ ไปให้สุดคลิปแบบนี้เลยค่ะ กลับมาที่ด้านหน้าของโปรเจกต์ของเราเลยค่ะ
สุดโปรเจกต์
แล้วเลือกไปที่คำสั่งสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ
กดกลับไป
มองหารูปผีเสื้อเลยค่ะครูทิพย์เลือกเป็นผีเสื้อสีฟ้าตัวนี้นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วบิดทำมุมองศาแบบนี้นะคะ เอาไปวางไว้มุมซ้ายบนเลยค่ะ
ไปที่
แล้วลากไปที่สุดคลิปค่ะ กลับมาที่ด้านหน้าโปรเจกต์นะคะ แตะไปที่ keyframe หนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนเส้นสีขาวของเราไปที่สองวินาทีค่ะ กดเพชรหนึ่งครั้ง
เลื่อนผีเสื้อมาทาง
ลากผีเสื้อของเรามาไว้มุมขวาแบบนี้นะคะ
สามจุดห้า วินาที
เลื่อนไปที่สามวินาทีค่ะ
สามจุดห้า วินาที
ลากผีเสื้อลงมาด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ แล้วเลื่อนไปที่ห้าวินาทีค่ะ เลื่อนผีเสื้อลงมาด้านขวามือ แบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วลองไปทำดูกันนะคะ ใครทำได้หรือไม่ได้พิมพ์มาบอกครูทิพย์บ้างนะคะ ไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ ติดตามครูทิพย์ไว้เลยจ้า